และโทษของการที่อยู่อุเบกขาครับ
อือฮึ พระองค์บอกว่าโทษพระองค์ไม่เห็นโทษของอุเบกขาเลย นอกเสียจากว่ามันดับไปได้ ดังนั้นอุเบกขาหาโทษไม่ได้เลยนอกจากมันดับ มีพระสูตรอยู่แล้ว นะ ดังนั้น การที่พระองค์ให้อยู่คือก็เลยให้อยู่กับอุเบกขาไง นะเป็นหลักเลย ถึงแม้มันจะไม่ใช่ธรรมแท้แต่มันต้องอยู่ก่อน เพราะถ้าไม่อยู่เนี่ยเราจะละสุขกับทุกข์ไม่ได้ไง จิตมันจะวิ่งไปสุขวิ่งไปทุกข์อยู่อย่างนั้นน่ะ เพราะมันเป็นตัวที่วิ่งไปง่าย อุเบกขามันเป็นตัวที่วิ่งมายาก ซึ่งมันจะมาอยู่ได้มันต้องมีการฝึกฝนคือละสุขกับทุกข์ ใช่ไหมใช่นี่แหละ แต่พอเราฝึกได้เรามาอยู่ได้ จากนั้นก็อยู่ให้เป็นปกติก่อนพุทธเจ้าจึงบอกอย่าไปกลัว นะ พออยู่เป็นปกติเนี่ย ถึงจะเริ่มเห็นว่า อุเบกขาเนี่ยก็มีการเกิดการดับไม่เที่ยงอยู่เหมือนกัน เพราะว่าอุเบกขาก็ไม่ได้อยู่ตลอด การที่คนคนหนึ่งเคยอยู่อุเบกขา แล้วหลุดไปพอใจไม่พอใจนั่นแหละอุเบกขาดับแล้ว มันถึงหลุดไปสุขหรือทุกข์ไง เพราะถ้ามันอยู่คงที่มันก็จะไม่มีสุขกับทุกข์ มันจะต้องอยู่อุเบกขาตลอด แต่ถ้ามันหลุดแสดงมันดับ แค่นั้นเอง
ตรงนี้ถ้าเกิดผม หลุดไปสุขก็คือผมก็หลุดไปแล้วหลุดจากอุเบกขาไปแล้ว
หลุดจากอุเบกขาไปแล้ว
อ๋อมันไวกันเลย
เท่านั้นเอง มันไวไง ตอนนี้เราสังเกตไม่ทันเพราะว่าเวลาเราหลุดไปเนี่ย มันจะไปสังเกตตัวใหม่ มันจะไปพอใจตัวใหม่แล้วมันไม่ได้ย้อนมาดูตัวเก่าว่าเมื่อกี้เราอยู่ด้วยอะไร ตรงเนี้ย
ใช่ใช่ครับพระอาจารย์พูดถูกเป๊ะ
นะ
<laughs> ใช่
เนี่ย
อ๋อพระองค์ก็เลยให้เราอยู่อุเบกขาจนชินจนรู้จักอุเบกขา
ใช่ จนรู้สึกว่าถ้าไม่ใช่อันเนี้ยคือไม่ใช่ พอเราอยู่อุเบกขาชินๆใช่ไหมพอเราไปสุขปุ๊บเอ๊ะ การแปลกๆมันไม่เคยสุขมา ต้องนานเนี่ยใช่ไหมมันก็จะกลับมาอุเบกขาหรือพอไปอยู่กับทุกข์เฮ้ย มันแปลกๆต้องอยู่จนกระทั่งอารมณ์อื่นเนี่ยถ้าไปเจออารมณ์อื่นเนี่ยคือแปลกแล้ว นะแล้วจะอยากกลับมาอยู่กับอุเบกขา นะ
คืออยู่อุเบกขาให้ชินให้รู้จักจนเป็นเพื่อนเราเลยจนอย่างนั้นเลยครับ
ใช่ ใช่
แล้วพอเราอยู่ได้แล้วก็จะไปโพชฌงค์7เป็นข้อสุดท้าย
ก็เห็นโทษของมัน
เราก็ทิ้งอุเบกขาออกไป
ใช่ ทิ้งอุเบกขาด้วยการที่พระเจ้าก็บอกนะ ในโพชฌงค์7ข้อสุดท้าย พอได้แล้วเนี่ยก็ ภิกขุนั้นเป็นผู้เข้าไปเพ่งเฉพาะ ซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดี นั่นน่ะ เข้าไปเพ่งเฉพาะเข้าไปเฝ้าดูให้ดีดูอะไร ดูว่ามันเกิดมันดับไง ดูซิมันจะดับเมื่อไหร่สมาธิดีดีดี ดีที่สุดของดีมันยังไงดับ ใช่ไหม
อ๋อคือเราก็ต้องอยู่อุเบกขาให้ก่อนอยู่จนชินจนเราละทุกสุขได้ตลอดจนอุเบกขาตลอดแล้วแต่ตอนเนี้ยเรายังอยู่เรายังไม่เห็นโทษของอุเบกขา
ใช่ ใช่
พอเราอยู่อุเบกขาได้จนนิ่งจนสงบอยู่กับอุเบกขาแล้วเราค่อยมาเพ่งอุเบกขาค่อยมาดูโทษของอุเบกขา
อืม ใช่เอาอริยสัจสี่ไปจับอีก
ว่าอุเบกขาก็ไม่เที่ยง
ว่ามันถาวรไหม
อ่าฮะ
เนี่ยมันต้องเป็น step นี้ไง
โอ้โอ้ยซ้อน
ไม่งั้นเวลาขยับจากอุเบกขาไปปุ๊บมันไปใส่ใจอารมณ์อื่นทันที แต่ถ้าเราหมดความใส่ใจในอารมณ์อื่นสุขทุกข์แล้วเนี่ย เราจะมาใส่ใจในอุเบกขาพออุเบกขาเปลี่ยนเอ้ย ไออารมณ์ที่เราอยู่เปลี่ยนแล้วนี่ มันก็จะกลับมาใหม่ อุเบกขาดับแต่กลับเอาอุเบกขา แต่ไม่ใช่อุเบกขาดับไปสุขแล้วก็ไหลไปกับสุข หรือไปทุกข์แล้วก็ไหลไปกับทุกข์ไม่มาอยู่อุเบกขา แต่นั้นมันจะไม่เห็นอุเบกขาเกิดดับไง เมื่อไม่เห็นอุเบกขาเกิดดับก็ปล่อยวางอุเบกขาไม่ได้
โอ้มาหลายขั้นตอนซ้อนครับ ก็คือที่แรกพอเราอยู่อุเบกขานิ่งก็คือเรายังไม่เห็นโทษเรายังอยู่ไปก่อนอยู่จนคุ้นจนชินจนเคยจนอะไร
ถูกต้อง
พอเสร็จแล้วเราค่อยมาจ้องอีกทีว่าอุเบกขาเกิดดับ
ใช่
ก็จ้องไปเรื่อยดูมันเกิดดับไปเรื่อยเรื่อยจนเราเบื่อหน่ายคลายกำหนัด
อืม
เราก็ละอุเบกขาวิชาวิมุตติก็ปรากฏ
อืม ใช่
โอ้
ใช่ เพราะว่า
ครับครับ
อุเบกขาเป็นอวิชชานุสัยละ <coughs> ถ้าดับจากอุเบกขา มันไม่มีอะไรแล้วนี่ มันก็จะมีแค่สุขทุกข์ที่มันจะไป มีแค่สุขทุกข์ที่มันจะไปแต่ไอ้สุขทุกข์เราก็ ฝึกวางมาแล้วใช่ไหมแต่มันจะไปไหน เราก็แค่มันหลุดไปกลับมาอุเบกขา หลุดอุเบกขากลับอุเบกขาหลุดอุเบกขากลับอุเบกขาก็จะเห็นอุเบกขาเกิดดับเกิดดับอยู่อย่างเงี้ย